สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องยายนวยคนรักต้นไม้ทุกๆคน วันนี้อีกหนึ่งวันนะที่ยายนวยมาผสมดิน เปลี่ยนถ่ายกระถางบอนสี คือวันที่3แล้วนะที่ยายนวยมาฟื้นฟูสวนบอนสีของยายนวยนะ หลังจากเขาเสื่อมโทรมหรือเขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่ ยายนวยก็มาเปลี่ยนถ่ายกระถาง มาตัดแต่งกิ่ง ที่ใบที่ว่ามันเหี่ยวเฉามันอะไรนะยายนวยก็มาทำฟื้นฟูใหม่ วันนี้ยายนวย มา ถ่ายเปลี่ยนถ่ายกระถางเนี่ยจากกระถางเดิมๆของเขานะ กระถางเดิมๆของเขาคือกระถางนี้กระถาง8นิ้วนะ กระถาง8นิ้ว เขาเต็มอันนี้คือฟอร์มกอแล้วอะ ต้นนี้พญาพานทอง ต้นนี้หงสุวรรณ แล้วก็ต้นนี้ยอดมงกุฎนะเขาโตล้นยายนวยคิดว่าเขาล้นกระถางแล้วรากเขาเต็มกระถางนะมันเป็นฟอร์มกอที่ว่าเขามีลูกหลายนะยายนวยก็มาเปลี่ยนถ่ายเป็นกระถาง10นิ้ว ยายนวยเปลี่ยนได้3ต้นเพราะว่ายายนวยเลือกเอาต้นที่ใหญ่แล้วว่าเขามีหน่อเยอะ ยายนวยก็มาเปลี่ยนเป็นกระถาง10นิ้วเพื่อว่า ให้รากเขาหาอาหารได้พอเพียงเลี้ยงลูกเลี้ยงหน่อเขานะ บอนสีแต่ก่อนนะ เขาจะไม่มีหน่อแบบนี้หรอกเพราะว่า พอมีหน่อมาไม่ได้อะเดี๋ยวก็มีออเดอร์ สั่งซื้อ สั่งแยกให้แยกแบ่งปัน แบ่งเพื่อนๆเลี้ยงแต่ตอนนี้รู้สึกว่าบอนสีเขาจะเต็มตลาดนะ ก็เลยไม่มีใครสั่ง หน่อของเขาอะนะลูกที่เขาขึ้นมาใหม่อะไม่มีใครสั่งมันก็เลยเต็มกอ แต่ยายนวยชอบอยู่แล้วบอนฟอร์มกอเนี่ยนะ ยายนวยก็เลยเลี้ยงยายนวยไม่ได้แยกนะแต่ถ้ามีใครสั่ง ยายนวยก็ค่อยมาแยกทีหลังเนี่ยอย่างเช่นพญาพานทองต้นนี้เนี่ยลูกเขาก็โต เหมือนกับโตเกินแม่เขาแล้ว ทันแม่เขาแล้วอะแต่ไม่มีใครสั่งยายนวยก็มาอัพเป็นกระถางใหญ่ เพื่อว่า แม่เขาและลูกเขาในกระถางเดียวกันเนี่ยนะหาอาหารได้ พอกิน ดูแล้วพอเปลี่ยนถ่ายกระถางแล้วก็สวยงามดี เพราะยายนวย เป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่ว่าชอบบอนสีฟอร์มกอนะ เวลามีใครสั่งแบบว่า มีต้นนู้นต้นนี้ไหมอะไรทำนองเนี้ย ยายนวยก็ถึงจะแยก แบ่งให้เขาไปเลี้ยงแต่ถ้าไม่มีใครสั่งยายนวยก็จะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เหมือนยอดมังคุดต้นเนี้ย แต่ก่อนยอดมังคุดนะโผล่มาไม่ได้เลย ถ้าเป็นหน่อนะ จะต้องมีใครคนสั่งอยากได้เราก็แงะไปให้เขาแต่ตอนเนี้ย ไม่มีคนสั่งเพราะบอนสีรู้สึกว่าจะมีกันเกือบทุกบ้านแล้วนะ แต่ยายนวยก็ เป็นทุนของยายนวยอยู่แล้วทุนเดิมของยายนวยที่ชอบบอนสีให้มันเป็นคอกอนะมันจะแลดูเต็มกระถางแล้วก็สวยงามดี ยายนวยยังไม่ได้เอาในกระโจมของยายนวยออกมาเปลี่ยนถ่ายกระถางใหม่เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเต็มกอเต็มกระถางก็หลายต้นนะ มันเป็นเสน่ห์ของบอนสีอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเขามีลูก เป็นฟอร์มกอแล้วนะ ความสวยของเขาก็ จะมีมากกว่าที่ว่าเราเลี้ยงเดี่ยวเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้เราเพิ่งแยกมา ต้นเขาก็น้อยใบเขาก็น้อย มันก็ยังแลเห็นความสวยไม่เท่าไหร่ผิดกับต้นที่เขาเป็นฟอร์มกออยู่อย่างเงี้ยนะ ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่มีหลายใบเต็มกระถางมันก็แลดูสวยงามดี ต้นนี้พญาขอมนะ สำหรับใครที่ว่าชอบบอนสีนะตอนนี้ที่มีอยู่แล้วอะถึงเราจะขายไม่ได้ ไม่มีใครสั่งซื้อหน่อหรือเราผ่าไปเราขายไม่ค่อยได้หรือมันไม่คุ้มกับต้นทุนที่เราผ่านะตอนนี้ขายไปก็ ต้นจิ๋วๆก็ ไม่แพง ต้นละ50 60 30 20ยังมีเลยมันก็ไม่คุ้มทุนกับค่ากระถางค่าเราเลี้ยงดูนะเราก็มาเลี้ยงไว้ดูเล่นคือทำเป็นฟอร์มกอเป็นต้นให้มันต้นใหญ่ๆใส่กระถางใหญ่ แล้วก็ ตั้งให้มันเป็น หมวดหมู่มันก็แลดูสวยงาม เพลินตาเพลินใจดีนะแต่ยายนวยเนี่ยยังเปลี่ยนถ่ายกระถางไม่หมดเลยยายนวยคิดว่า โหเป็นอาทิตย์นะจะเสร็จหรือเปล่า แต่ยายนวยก็ทำไปเรื่อยๆเพราะช่วงนี้นะช่วงนี้ งานยายนวยไม่ค่อยมี ยายนวยก็ยังมาเปลี่ยนถ่ายกระถางหรือว่ามาดูแล ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ข้างบ้านของเรา ดูสวยงามสดชื่นดีนะ เพื่อนๆทุกคน ต้นนี้พญาพานทองยายนวยว่า เขาสวยนะสวยมาก สวยสวยเรียกว่าจัดว่าสวยเชียวแหละยายนวยชอบบอนใบแดงๆมันก็แลดูสดชื่นดีแล้ว ต้นนี้หงสุวรรณ หงสุวรรณเนี่ย แต่ก่อนมานะเขาเป็นไม้ดังนะไม้ดังแล้วไม้ก็จัดว่า คนนิยมปลูกกันเยอะตอนแรกๆเลยนะ หงสุวรรณที่หน่วยขายอะ ต้นละ 400-500นะ แต่ตอนเนี้ย ราคาประมาณก็30 บาทนะ แต่ถ้าผ่ายายนวยคิดว่าผ่าแล้ว ก็จะไม่ค่อยคุ้มกับค่าเสียเวลาที่เราดูแลเท่าไหร่ยายนวยก็ปล่อยให้เขามีหน่อเพื่อว่า ถ้ามีใครสั่งซื้อเราก็แงะหน่อขายดีกว่าที่เราจะมาผ่านะ เราผ่าก็เหมือนเราเริ่มต้นใหม่กว่าจะดูแลเขาได้ถึงขนาดเนี้ย บอนสีมันใช้เวลานานกว่าเขาจะกัดสีหรือว่า อะไร สู้เราเลี้ยงไว้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไม่ได้ถ้าเราขายไม่ได้เราก็คิดว่าเราเอาไว้เชยชมก็คุ้มแล้วอะ สำหรับคนชอบต้นไม้นะ หาสะสมไว้ พันธุ์ไหนที่ยายนวยไม่มีแต่ยายนวยชอบ บอนเก่าบอนโบราณนะ บอนรุ่นใหม่ๆยายนวยไม่ค่อยชอบที่ว่าใบกลมหรือว่า อะไรอะ ถ้าใบบอนเก่าหรือบอนโบราณอะ ลวดลายเขาจะเยอะ แล้วใบเขาจะมีลูกเล่นเยอะนะ เช่นว่าใบยาวแล้วบิดผิวอะไรทำนองเนี้ยแต่ถ้าบอนใหม่อะ เขาจะไม่มีลูกเล่นอะไรเขาจะมีสีมีป้ายก็เท่านั้นแหละแต่มันก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะที่ชอบบอนสีนะ บางคนก็ชอบบอนโบราณ บางคนก็ชอบบอนเก่าแต่บางคนเขาก็ชอบสายพันธุ์ใหม่นะแล้วแต่ทุกอย่างมันก็คือสวยหมดนะ สำหรับคนที่ชอบต้นไม้ วันนี้หน่อยต้องขอจบคลิปก่อนนะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ